ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นพิเศษ รอบเช้าและรอบบ่ายของมาดามยู
วันที่ 17 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นนิเคอิพิเศษ วิ่งรูด8กับ 9 เจาะ 80 81 86 90 95 96 เน้น 85 และ 91 ชุด 3 ตัว 689 แนวทางหุ้นจีนพิเศษวิ่งรูด 7 กับ 6 เจาะ 70 75 78 60 62 65 เน้น 72 68 ชุด 3 ตัว 576 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งพิเศษวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 40 47 49 50 58 59 เน้น 42 และ 51 ชุด 3 ตัว 345 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ